เอาละครับคราวนี้ผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบขัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ ในช่วงเวลาหมื่นปีภายใต้ผลลัพธ์ของเม็ดยานินสวรรค์เย่เทียนก็สามารถที่จะฝึกฝนที่ได้รับที่แท้จริงก็ระดับได้แล้วซึ่งพลังในขอบเขตบุรุษที่แท้จริงของเขานั้นแข็งแกร่งมากกว่าเดิมอย่างน้อยสิบเท่าแต่เขาก็ยังอยู่ในขอบเขตเริ่มต้นในขอบเขตแห่งเตาและยังไม่สามารถเข้าสู่ขั้นกลางของขอบเขตแห่งเตาได้และในแง่ของความแข็งแกร่งของเขานั้นเย่เทียนทรงพลังมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากซึ่งเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าปรมาจารย์สูงสุดตรงที่อย่างแน่นอนและนอกจากนี้ร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนก็ได้ถูกควบแน่นจนเกือบจะถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วและด้วยอัตรานี้หากเขาทำการฝึกฝนอย่างหนักต่อไปอีกล้านปีหรืออีกหลายล้านปีเขาอาจจะสามารถทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นร่างกายต้องห้ามแห่งความมืดขึ้นมาได้การควบแน่น สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือการก่อร่างกายต้องห้ามขึ้นมาและมันจะสามารถเพิ่มพลังของกฎเกณฑ์ต้องห้ามแห่งความมืดได้อาจกล่าวได้ว่าด้วยการอาศัยพลังของร่างกายต้องห้ามเขาจะสามารถเพิกเฉยต่อการโจมตีของบุรุษที่แท้จริงระดับต้นได้หรือแม้กระทั่งต้านทานการโจมตีของบุรุษที่แท้จริงระดับผู้แข็งแกร่งที่สุดได้การที่เย่เทียนสามารถควบแน่นร่างกายต้องห้ามได้อย่างรวดเร็วส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณดอกบัวต้องห้ามแห่งความมืดไม่เช่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสามารถควบแน่นพลังงานต้องห้ามของเขาให้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะทำมันได้เลยแม้แต่น้อยเพราะมันไม่สามารถที่จะบ่มเพาะด้วยวิธีการปกติเว้นแต่เขาจะเดินทางไปที่เขตแดนต้องห้ามแห่งความมืดเพื่อดูดซับพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดเหล่านั้นแต่พลังนั้นรุนแรงเกินไปมันรุนแรงยิ่งกว่าพลังของดอกบัวต้องห้ามแห่งความมืดเสียอีกเย่เทียนได้ใช้เวลาอย่างยาวนานในการปรับแต่งและด้วยความเร็วการเพาะเช่นนี้มันเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถควบแน่นร่างกายต้องห้ามให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาหลายล้านปีก็ตามเย่เทียนได้ทำการออกจากเขตแดนของเขาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือโลกภายนอกในตอนนี้นั้นสงบไปอย่างมากมันไม่มีสถานการณ์ที่บุรุษที่แท้จริงต่อสู้กันตามที่เขาจินตนาการเอาไว้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เทียนรู้สึกประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือมีกองกำลังจำนวนมากภายในอาณาจักรเตาซานแห่งนี้ที่เข้าร่วมกับกองกำลังสวรรค์สามอันดับบนภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ซึ่งพวกเขานั้นยอมเป็นกองกำลังสาขาของพวกเขาแต่ก็แน่นอนว่าเย่เทียนก็สามารถเข้าใจเหตุผลได้เช่นกันเพราะแม้ว่าตอนนี้จะมีจำนวนของบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากภายในอาณาจักรเตาซานและพวกเขานั้นก็มีความได้เปรียบด้านจำนวนไปอย่างมากแต่เมื่อพวกเขาเข้าใจในกองกำลังเหล่านั้นและภูมิหลังของกองกำลังสามสวรรค์อันดับบนพวกเขาก็คงจะไม่สามารถมองแง่ดีที่เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของอาณาจักรเตาซานได้เพราะท้ายที่สุดแล้วในปัจจุบันมีบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับที่ห้าเพียงแค่คนเดียวภายในอาณาจักรเตาซานแต่มันกลับมีบุรุษลัทธิเต๋าอันดับที่ห้าอันดับที่หกอันดับที่เจ็ด และแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าระดับสูงสุดระดับที่แปดมากมายภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์บางทีอาจจะมีแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าผู้อยู่ยงคงกระพันที่อยู่ในขอบเขตบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นที่เก้ายังคงซ่อนตัวอยู่ในกอรังสวรรค์สามอันดับบนหรือเมื่อเทียบกับกอรังสวรรค์สามอันดับบนกอรังเหนือธรรมชาติเช่นหุบเขาเทียนซานนั้นเป็นเพียงแค่มดปลวกเท่านั้นดังนั้นกอรังจำนวนมากจึงสามารถเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนและเป็นเรื่องปกติแล้วที่พวกเขาจะทำการหลบหนีตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายในอนาคตไม่เช่นนั้นพวกเขาก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อในสงครามในครั้งนี้สำหรับกองรังสวรรค์สามอันดับบนในตอนนี้พวกเขาอาจจะเหลือผู้แข็งแกร่งจำนวนมากแต่ผู้ตนระดับต่ำกว่านั้นพวกเขาเหลือเพียงไม่กี่คนเท่านั้นและพวกเขาก็ไม่ได้มีสาวกที่ติดตามมาดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติแล้วที่พวกเขาจำเป็นจะต้องเปิดประตูเพื่อรับผู้คนของอาณาจักรเตาซานเพราะพวกเขานั้นต้องการกองรังจำนวนมากที่อยู่ภายใต้คำสั่งของกองรังของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงจำใจที่จะยอมรับผู้คนของอาณาจักรเตาซานเป็นเรื่องปกตินี่เป็นความต่างที่ยิ่งใหญ่เย่เทียนก็สามารถมองเห็นได้เช่นกันไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงสิบล้านปีและหลายร้อยล้านปีแม้ว่าจะเป็นเวลาสิบล้านล้านปีก็ตามอาณาจักรเตาซานแห่งนี้ก็คงจะไม่สามารถต่อสู้กับอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ได้หรือแม้แต่กองรังสวรรค์สามอันดับบนกองรังใดก็ตามทีเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ที่แข็งแกร่งจะสามารถปราบปรามอาณาจักรที่อ่อนแอกว่าได้ดังนั้นเมื่อโลกโบราณกลายเป็นโลกโบราณระดับสูงหรือเมื่อบุรุษลัทธิเต๋าภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ทำการฟื้นตัวจากการบาดเจ็บในวันที่พวกเขาตื่นขึ้นมาสถานการณ์ภายในอาณาจักรเตาซานทั้งหมดก็จะประสบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และในวันนั้นมันคงจะมีเพียงกองรังห้องโถงต้องห้ามเท่านั้นที่สามารถหลีกเลี่ยงจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้วิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้ให้กำเนิดบุรุษลัทธิเต๋าสามร้อยหนึ่งคนแล้วซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีแต่นี่ก็เป็นขีดจำกัดในปัจจุบันของวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าเช่นกันไม่ใช่ว่าไม่มีสมบัติฮาร์โมนีที่เพียงพอแต่จำนวนของบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในจุดสูงสุดในขอบเขตแห่งเต๋านั้นมันยังไม่เพียงพอต่างหากการที่จะสามารถกล้าโจมตีขอบเขตบุรุษลัทธิเต๋าได้นั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องสะสมรากฐานการเพาะให้เพียงพอและต้องมีขีดจำกัดในด้านอื่นเช่นกันไม่เช่นนั้นหากสะสมรากฐานไม่เพียงพอการที่สามารถล้มเหลวนั้นก็เป็นไปได้สูงซึ่งมันเพียงพอที่สร้างบาดแผลภายในใจแต่แน่นอนว่าด้วยความแข็งแกร่งของบุรุษจูเทียนที่อยู่ในระดับสวรรค์ขั้นที่สี่ควบคู่ไปกับบุรุษลัทธิเต๋าจำนวนมากในมหาสวรรค์แห่งว่างเปล่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าที่จะทำการปล้นชิงทรัพยากรมากมายในความโกลาหลอันที่จริงวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าในเวลานี้ก็ทำเช่นนี้เช่นกันพวกเขานั้นได้ทำการกวาดล้างศัตรูทำลายล้างกองรังจำนวนมากทีละกองรังแถมยังบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยการที่บุรุษลัทธิเต๋าจำนวนมากทำการรวมตัวกันเพื่อสร้างรูปแบบค่ายกลสังหารเพื่อทำการกวาดล้างปีต้องห้ามแห่งความมืดส่วนใหญ่ซึ่งมันทำให้พวกเขาได้ผลประโยชน์มากมายดังนั้นภายใต้ข้อระเบียบดังกล่าววิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าจึงสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเป็นเรื่องปกติและภายใต้การนำของเย่เทียนประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าที่อยู่ในโลกโบราณนั้นก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันในปัจจุบันมันได้มีบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากได้ถือกำเนิดขึ้นและด้วยพรของเย่เทียนที่รับมันจึงไม่มีใครกล้าที่จะรุกรานประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าสิ่งเดียวที่เย่เทียนกังวลในตอนนี้ก็คือมันอาจจะมีกองกำลังภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ที่ต้องการจัดการกับประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าแต่ในปัจจุบันนั้นมันยังไม่มีสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแต่ก็แน่นอนว่าทุกฝ่ายกำลังจับตาดูสถานการณ์โดยรวมอยู่ดังนั้นมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต่อสู้ในเวลานี้ณนิกายคริสตัลบรรพกาลนิกายนี้เป็นกองกำลังสวรรค์อันดับห้าภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ซึ่งมันไม่ได้อ่อนแอในหมู่กองกำลังสวรรค์สามอันดับกลางและในตอนนี้นิกายแห่งนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและพวกเขากำลังสังหารอัจฉริยะบางคนจากโลกโบราณชนชูอยู่ตลอดเวลาในความเป็นจริงอัจฉริยะที่อยู่ในอาณาจักรเตาซานนั้นมันก็ไม่ได้แย่ถ้าหากพวกเขาฝึกฝนพวกมันเป็นอย่างดีแม้ว่าพลังการต่อสู้ของพวกเขาจะอ่อนแอมากกว่าอัจฉริยะภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ไปอย่างมากแต่ตราบใดที่พวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างระมัดระวังพวกเขาก็อาจจะสามารถกลายเป็นผู้ตนที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนนอกจากการสรรหาอัจฉริยะแล้วนิกายคริสตัลบรรพกาลยังได้คัดเลือกกองกำลังบางแห่งภายในอาณาจักรเตาซานอีกด้วยแต่จนถึงบัดนี้มันก็มีเพียงไม่กี่กองกำลังเท่านั้นที่ยินดีจะเข้าร่วมกับนิกายคริสตัลบรรพกาลแทนที่พวกเขาจะทำการพึ่งพานิกายคริสตัลบรรพกาลทำไมพวกเขาไม่พึ่งพากองกำลังสวรรค์อันดับหกหรือกองกำลังสวรรค์อันดับเจ็ดแทนลานอกจากนี้บุรุษลัทธิเต๋าจะไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นดังนั้นผู้ที่มีอำนาจที่สุดภายในนิกายคริสตัลบรรพกาลก็เป็นเพียงบุรุษที่แท้จริงเท่านั้นแต่ในวันนี้ได้มีกลุ่มของบุรุษที่แท้จริงจำนวนเล็กๆได้เดินทางไปยังนิกายคริสตัลบรรพกาลและเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับนิกายคริสตัลบรรพกาลหนึ่งในบุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลบรรพกาลบุรุษที่แท้จริงฮารานันได้พบกับบุรุษที่แท้จริงที่ชื่อว่าเมคาคีเป็นการส่วนตัวคารวะบุรุษที่แท้จริงฮารานันบุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวด้วยความเคารพเจ้าบอกว่าเจ้านั้นมาจากวิหารแห่งความมืดอย่างนั้นหรือบุรุษที่แท้จริงฮารานันกล่าวถามใช่แล้ว บุรุษที่แท้จริงเมคาคีพยักหน้าตอบรับดังนั้นบุรุษที่แท้จริงฮานันจึงได้ค้นคิดอยู่ครู่หนึ่งตามข้อมูลที่ข้าได้รับมาสถานการณ์ภายในปัจจุบันของนิกายแห่งความมืดนั้นย่ำแย่ไปอย่างมากพวกเจ้านั้นได้ถูกไล่ล่าโดยวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าและไม่กล้าที่จะปรากฏตัวออกมาและแม้แต่ประเทศแห่งความมืดที่ในโลกโบราณชวนชูก็ได้ถูกทำลายซึ่งในปัจจุบันนั้นเจ้าไม่ได้มีกำลังภายในโลกโบราณชวนชูการที่เจ้าไม่มีพลังในโลกโบราณชวนชูแต่พวกเจ้ากลับต้องการที่จะลี้ภัยภายในนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเราแล้วนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ถ้าหากไม่มีอำนาจก็มีประโยชน์ที่จะกล่าวถึงมันก็เช่นเดียวกับสถานการณ์ของนิกายคริสตัลบรรพกาลถ้าหากบุรุษที่แท้จริงเมคาคีไม่สามารถพูดเหตุผลออกมาได้มันก็ไม่มีทางที่บุรุษที่แท้จริงฮารานันจะทำการยอมรับวิหารแห่งความมืดเนื่องจากบุรุษที่แท้จริงฮารานันนั้นได้รู้จักตัวตนของวิหารแห่งความมืดของพวกเราแล้วท่านควรจะเข้าใจได้ว่าวิหารแห่งความมืดของพวกเรานั้นถือว่าเป็นกองกำลังพิเศษภายในอาณาจักรแห่งเตาซานแห่งนี้ซึ่งไม่มีใครรู้จักสำนักงานใหญ่ของพวกเราและพวกเราก็แทบจะไม่รับสมัครอัจฉริยะในความโกลหกแต่ความแข็งแกร่งของพวกเรานั้นก็มีมากกว่ากองกำลังหลักกองกำลังอื่นก่อนที่วิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าจะมีพลังมากขึ้นวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่านั้นยังคงห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเราแล้วท่านรู้หรือไม่ว่าพวกเรานั้นได้ค้นหาอัจฉริยะมาจากไหนบุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวถามใช่ข้าอยากรู้ถึงแม้ว่าบุรุษฮานันจะพูดออกมาแบบนี้จริงๆแต่เขานั้นก็ไม่ได้อยากรู้มันมากนะถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงที่พวกเจ้าไม่ได้มีแรงกำเนิดมาจากอัจฉริยะแล้วกองกำลังของพวกเจ้าสามารถเติบโตได้อย่างไรกันถ้าหากมันเป็นอย่างที่วิหารแห่งความมืดกล่าวมาจริงๆมันก็แปลว่าวิหารแห่งความมืดนั้นมีความลับซ่อนอยู่วิหารแห่งความมืดของพวกเรายินดีที่จะบอกความลับนี้และยังจะส่งอัจฉริยะจำนวนมากมายมายังนิกายคริสตัลบรรพกาลแต่เพียงขอให้นิกายคริสตัลบรรพกาลนั้นยอมรับวิหารความมืดของพวกเราเป็นกองกำลังภายใต้นิกายของพวกท่านและได้โปรดทำลายประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งความเปล่าซาบุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวไปด้วยกัดฟันไปด้วยเขานั้นเกลียดชังวิหารสวรรค์แห่งความเปล่าไปอย่างมากเนื่องจากวิหารแห่งความมืดที่สูญเสียบุรุษลัทธิเต๋าไปหลายคนภายใต้การล่าของวิหารสวรรค์แห่งความเปล่าในตอนนี้พวกเขาเหลือบุรุษลัทธิเต๋าเพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้นและประเทศที่แท้จริงแห่งความมืดที่อยู่ในโลกโบราณชวนชูก็ได้ถูกทำลายลงเช่นกันซึ่งสาวกและศิษย์น้องของเขาบางคนก็ต้องตกตายภายในโลกโบราณแห่งนี้อีกด้วยดังนั้นเขาจึงแทบรอไม่ไหวที่จะทำลายประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าแต่เขาก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่านั้นเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งเกินกว่าวิหารแห่งความมืดของพวกเขาจะสามารถจัดการด้วยตัวคนเดียวได้และด้วยความแข็งแกร่งของวิหารแห่งความมืดไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงการทำลายล้างวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าเลยถ้าหากสำนักงานใหญ่ของพวกเขาได้ถูกเปิดเผยวิหารแห่งความมืดก็คงจะถูกทำลายลงในทันที ดังนั้นวิหารแห่งความมืดจึงต้องการที่จะได้รับการปกป้องซึ่งพวกเขาคิดที่จะเข้าร่วมกับกอรังสวรรค์สามอันดับบนด้วยเช่นกันแต่ด้วยการที่กอรังสามอันดับบนนั้นทรงพลังมากเกินไปและถ้าพวกเขาทำการร่วมมือกันพวกเขาก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะเจรจาด้วยซ้ำและยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ขาดแคลนอาชญาเพราะท้ายที่สุดแล้วอาชญาแทบทุกคนก็ต้องการที่จะเข้าร่วมกับกอรังสวรรค์สามอันดับบนอย่างแน่นอนภายในอนาคตดังนั้นความหวังเดียวที่พวกเขาจะสามารถบรรลุการร่วมมือได้ก็คือการตามหากอรังสวรรค์สามอันดับกลางและหลังจากที่พวกเขาได้ทำการศึกษามาเป็นเวลานานพวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับนิกายคริสตัลบรรพกาลเพราะนิกายคริสตัลบรรพกาลนั้นต่างก็ทำสิ่งต่างๆแต่ไม่มีหลักการใดๆและพวกเขานั้นจะสามารถทำลายเวียงสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้อย่างแท้จริงเพียงเพื่อผลประโยชน์แม้ว่านิกายคริสตัลบรรพกาลนั้นจะไม่มีบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นที่หกแต่กอรังโดยรวมของพวกเขามันก็ไม่แย่ไปกว่ากอรังสวรรค์ขั้นที่หกแม้แต่น้อยหากต้องการที่จะสังหารบุรุษลัทธิเต๋าซูทีคุณไม่จำเป็นจะต้องมีบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นที่หกเพียงแค่บุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ขั้นที่ห้ามันก็เพียงพอแล้วดังนั้นพวกเขาจึงต้องการที่จะร่วมมือกับนิกายคริสตัลบรรพกาลความลับของพวกเจ้าคืออะไรกันหากมันไม่คุ้มค่ามากนักนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเราจะไม่ทำการรุกรานกอรังสวรรค์ขั้นที่สี่บุรุษที่แท้จริงฮารานันกล่าวด้วยรอยยิ้มในสายตาของเขานั้นเวียงสวรรค์แห่งว่างเปล่าเป็นเพียงกอรังสวรรค์อันดับที่สี่และยังเป็นกอรังสวรรค์สามอันดับกลางด้วยเช่นกันแม้ว่ากอรังสวรรค์อันดับที่สี่นี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งแต่พวกมันนั้นก็มีบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์อันดับที่สี่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ในตอนนี้บุรุษลัทธิเต๋าของนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเขายังไม่ได้ตื่นออกมาจากการหลับไหลในตอนนี้พวกเขามีเพียงบุรุษที่แท้จริงเท่านั้นไม่ต้องสงสัยได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถทำลายวิหารสวรรค์แห่งว่างเปล่าได้อย่างมากที่สุดที่พวกเขาสามารถทำได้ก็คือการทำลายประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าแต่ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะทำสิ่งนี้จริงๆด้วยกอรังของบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งว่างเปล่าที่มีอยู่เป็นจำนวนมากมันก็เพียงพอแล้วที่สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับนิกายคริสตัลบรรพกาลดังนั้นถ้าหากไม่มีผลประโยชน์ที่มหาศาลนิกายคริสตัลบรรพกาลก็คงจะไม่ทำการรุกรานเวียงสวรรค์แห่งว่างเปล่ามันคือสัตว์ร้ายแห่งโลกความลับนี้เพียงพอหรือไม่บุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวออกมาอะไรนะสัตว์ร้ายแห่งโลกอย่างนั้นหรือเจ้าล้อเล่นข้าอย่างนั้นหรือบุรุษที่แท้จริงขนาดนั้นอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นสัตว์ร้ายแห่งโลกนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาแต่มันนั้นเป็นบุรุษลัทธิเต๋าตั้งแต่กำเนิดและในที่สุดพวกมันก็จะสามารถเติบโตกลายเป็นบุรุษลัทธิเต๋าที่ทรงพลังที่สุดได้ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีโรคที่เป็นประหลาดที่ในสัตว์ร้ายแห่งโลกและโรคที่เป็นประหลาดนี้ก็มีพลังงานพิเศษอยู่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เกิดในโลกพิเศษแห่งนี้จะทรงพลังมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆและมันเป็นเรื่องง่ายมากที่สามารถให้กำเนิดอัจฉริยะที่แท้จริงขึ้นมาได้นี่แสดงให้เห็นว่าสัตว์ร้ายแห่งโลกนั้นมีคุณค่าที่ทรงพลังเพียงใดอาจกล่าวได้ว่าทันทีที่สัตว์ร้ายแห่งโลกได้ถือกำเนิดขึ้นกอรังสวรรค์สามอันดับบนจะต้องลงมือเพื่อแย่งชิงมันอย่างแน่นอนและแม้แต่ต่อสู้กันทุกวิถีทางเพื่อครอบครองมันเจ้ามีสัตว์ร้ายแห่งโลกภายในวิหารแห่งความมืดของเจ้าอย่างนั้นหรือข้าไม่มีทางที่จะเชื่อหากพวกเจ้ามีสัตว์ร้ายแห่งโลกภายในกองรังของพวกเจ้าจริงๆแม้ว่าอาณาจักรของพวกเจ้าจะค่อนข้างอ่อนแอแต่มันก็ยังพอแล้วที่กลายเป็นกองรังสวรรค์อันดับที่สี่หรืออันดับที่ห้ามันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเจ้าจะเป็นเพียงกองรังสวรรค์อันดับที่สามบุรุษที่แท้จริงขนาดนั้นข้านั้นกำลังพูดถึงสัตว์ร้ายแห่งโลกที่ได้ตกตายไปแล้วบุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวอธิบายอย่างรวดเร็วสัตว์ร้ายแห่งโลกที่ตายไปแล้วอย่างนั้นหรือใครกันที่จะสามารถสังหารสัตว์ร้ายแห่งโลกได้นี่มันบ้าไปแล้วบุรุษที่แท้จริงฮานานันไม่อยากจะเชื่อเลยในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์นั้นสัตว์ร้ายแห่งโลกต่างก็เป็นสมบัติสูงสุดซึ่งพวกมันนั้นต่างก็สปรังและเป็นเรื่องยากที่จะสามารถทำร้ายพวกมันได้และพวกมันจะสามารถถูกฆ่าได้อย่างไรกันและยิ่งไปกว่านั้นมันมีความแตกต่างระหว่างสัตว์ร้ายแห่งโลกที่มีชีวิตอยู่กับสัตว์ร้ายแห่งโลกที่ตายไปแล้วสัตว์ร้ายแห่งโลกที่ตายไปแล้วโรคพิเศษที่ในตัวของมันจะค่อยๆพังทลายลงเว้นแต่ว่าจะทำการปกป้องโลกพิเศษแห่งนี้ด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลมันก็สามารถรักษาสภาพของโลกพิเศษแห่งนี้เอาไปได้แต่ผลลัพธ์ของมันนั้นอาจจะได้กว่าโรคพิเศษที่อยู่ภายในสัตว์ร้ายแห่งโลกที่มีชีวิตอยู่การฆ่าสัตว์ร้ายแห่งโลกนั้นก็เทียบเท่ากับการลดมูลค่าของมันไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงไม่มีกำลังใดหรือบุคคลใดที่กล้าสังหารสัตว์ร้ายแห่งโลกมันเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่รู้จักสัตว์ร้ายแห่งโลกในตอนเริ่มต้นของวิหารแห่งความมืดนั้นสัตว์ร้ายแห่งโลกได้ถูกสังหารโดยผู้นำของพวกเราหลังจากที่มันกำเนิดขึ้นมาได้ไม่นานซึ่งต่อมาพวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของสัตว์ร้ายแห่งโลกแต่มันก็สายจนเกินไปพวกเรานั้นเสียใจไปอย่างมากแต่ก็ยังเก็บมันเอาไว้ซึ่งโลกที่เป็นประหลาดภายในสัตว์ร้ายแห่งโลกก็คืออาณาจักรวิหารแห่งความมืดในปัจจุบันของพวกเราซึ่งร่างของสัตว์ร้ายแห่งความมืดนั้นได้ถูกเก็บไว้ในสถานที่ต้องห้ามโดยพวกเราและจะไม่มีผู้ตนคนใดที่พบมันจนถึงตอนนี้บุรุษที่แท้จริงเมคาคีกล่าวอธิบายเจ้ามีหลักฐานหรือไม่ถ้าเจ้าไม่มีหลักฐานข้าคงจะไม่เชื่อบุรุษที่แท้จริงฮัตอนันต์กล่าวมาได้สิ บุรุษที่แท้จริงเมฆาคีได้ดึงขวานขนาดใหญ่ออกมาและเมื่อเห็นด้านจับของขวานขนาดใหญ่นี้บุรุษที่แท้จริงฮานานันก็เชื่อคำพูดของบุรุษที่แท้จริงเมฆาคีในทันทีเพราะนี่คือด้ามจับที่ทำมาจากขนของสัตว์ร้ายแห่งโลกมันมีเพียงสัตว์ร้ายแห่งโลกเท่านั้นที่มีขนและเกล็ดลักษณะนี้ซึ่งมันไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้เลยบุรุษที่แท้จริงเมฆาคีหากวิหารแห่งความมืดของพวกเจ้าต้องการที่จะพึ่งพานิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเราดังนั้นผู้นำของวิหารแห่งความมืดของพวกเจ้าจะต้องส่งร่างประธานเข้ามาพูดคุยกับข้าโดยตรงเพราะท้ายที่สุดแล้วเจ้านั้นไม่สามารถเป็นตัวแทนของวิหารแห่งความมืดได้บุรุษที่แท้จริงฮารันดันกล่าวว่าเออนี่มันบุรุษที่แท้จริงเมฆาคีรู้สึกเขินอายเล็กน้อยเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้นำของวิหารต้องห้ามของพวกเขานั้นก็คือบุรุษที่แท้จริงสวรรคติศาสตร์แต่บุรุษที่แท้จริงฮารันดันเป็นเพียงบุรุษที่แท้จริงเท่านั้นซึ่งมันก็หมายความว่าพวกเขาต้องการที่จะให้บุรุษลัทธิเต๋าสวรรคติศาสตร์มาทำการเจรจากับบุรุษที่แท้จริงอย่างนั้นหรือบุรุษที่แท้จริงฮารันดันข้าคงจะต้องขอคำแนะนำก่อนได้สิบุรุษที่แท้จริงฮารันดันพยักหน้าหลังจากนั้นบุรุษที่แท้จริงเมฆาคีก็ได้ทำการติดต่อกับผู้นำของวิหารแห่งความมืดไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีข้อความมาจากผู้นำของวิหารแห่งความมืดว่าเขานั้นยินดีที่จะเดินทางมาที่นิกายคริสตัลบรรพกาลด้วยตัวเองสิบวันหลังจากนั้นผู้นำของวิหารแห่งความมืดก็ได้ส่งร่างอวตารเข้ามาเพื่อทำการพูดคุยกับบุรุษที่แท้จริงฮารันนันการเจรจาในครั้งนี้ใช้เวลาไปเกือบครึ่งเดือนและในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็บรรลุข้อตกลงนั่นคือวิหารแห่งความมืดจะอยู่ภายใต้อำนาจของนิกายคริสตัลบรรพกาลแต่นิกายคริสตัลบรรพกาลจะต้องมายุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของวิหารแห่งความมืดและยังต้องจัดเตรียมมรดกบางอย่างเพื่อส่งให้นิกายแห่งความมืดฝึกฝนด้วยเช่นกันเพื่อทำให้นิกายแห่งความมืดนั้นสามารถจัดการกับวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าได้และสิ่งที่นิกายแห่งความมืดนั้นจำเป็นที่ต้องส่งเช่นกันก็คือพวกเขาจำเป็นจะต้องส่งอัจฉริยะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มายังนิกายคริสตัลบรรพกาลและปล่อยให้บุรุษที่แท้จริงของนิกายคริสตัลบรรพกาลเข้าไปประจำการภายในอาณาจักรแห่งความมืดนอกจากนี้หินเขตแดนชนิดหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นภายในโลกพิเศษภายในตัวของสัตว์ร้ายแห่งโลกพวกเขาจะต้องส่งหินเหล่านี้ทั้งหมดเพื่อมอบให้นิกายคริสตัลบรรพกาลด้วยเหตุนี้ทั้งสองฝ่ายจึงได้บรรลุข้อตกลงโดยสมบูรณ์หลังจากที่วิหารแห่งความมืดได้ที่ลี้ภัยแล้วผู้นำของวิหารแห่งความมืดก็ได้จากไปและบุรุษที่แท้จริงเมฆาคีก็ได้อยู่ในนิกายคริสตัลบรรพกาลณนิกายคริสตัลบรรพกาลห้องโถงด้านใน บุรุษที่แท้จริงฮารานันได้ทำการรายงานไปยังบุรุษที่แท้จริงซัวรินซึ่งเขานั้นเป็นหนึ่งในบุรุษที่แท้จริงที่ทรงพลังที่สุดของนิกายคิตตันบรรพกาลศิษย์พี่ใหญ่ซัวริงเรื่องมันก็เป็นเช่นนี้สัตว์ร้ายแห่งโลกที่ได้ตกตายไปแล้วเกือบจะตกมาอยู่ในมือของพวกเราแล้วบุรุษที่แท้จริงฮารานันได้กล่าวออกมาอย่างตื่นเต้นพวกเขาสัญญาว่าจะมอบศิลาเขตแดนทั้งหมดให้กับพวกเราจริงๆอย่างนั้นหรือบุรุษที่แท้จริงชัวรินพูดด้วยความตกใจนั่นคือหินเขตแดนมันไม่ใช่สมบัติธรรมดาแต่ผู้นำของวิหารแห่งความมืดกลับต้องการที่จะมอบมันทั้งหมดให้กับพวกเขาผู้คนในวิหารแห่งความมืดก็ควรจะไม่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของศิลาเขตแดนในความเป็นจริงแล้วแม้แต่ในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์กอรังสวรรค์สามอันดับล่างเหล่านั้นกอรังสวรรค์สามอันดับกลางและกอรังสวรรค์สามอันดับบนจำนวนมากก็ยังไม่รู้ว่าศิลาเขตแดนนั้นคืออะไรกันและถ้าไม่ใช่เพราะนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเรานั้นมีเอกสารลับเกี่ยวกับสัตว์ร้ายแห่งโลกอยู่พวกเราก็คงจะไม่รู้ถึงมูลค่าที่แท้จริงของศิลาเขตแดนได้บุรุษที่แท้จริงฮานานันกล่าวคาดเดาถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้คนในวิหารแห่งความมืดรู้เพียงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการมีอยู่ของสัตว์ร้ายแห่งโลกเท่านั้นแต่พวกเขาไม่มีทางที่จะรู้ว่าศิลาเขตแดนเหล่านั้นคืออะไรกันศิลาเขตแดนนั้นจะสามารถถือกำเนิดขึ้นภายในสัตว์ร้ายแห่งโลกที่ตายไปแล้วเท่านั้นซึ่งโดยปกติแล้วพลังงานของโลกต้นกำเนิดจะทำการตบมีเข้าไปอยู่ในร่างกายของสัตว์ร้ายแห่งโลกซึ่งมันก็จะค่อยๆควบแน่นกลายเป็นโลกที่เป็นประหลาดแห่งนั้นซึ่งมันถือว่าเป็นสมบัติสูงสุดด้วยมูลค่าที่ใหญ่เกินไปของสัตว์ร้ายแห่งโลกจึงไม่มีผู้ใดต้องการที่สังหารพวกมันแต่สัตว์ร้ายแห่งโลกนั้นแตกต่างจากบุรุษลัทธิเต่าโดยที่มันนั้นมีอายุขัยอยู่อย่างจำกัดเนื่องจากไม่สามารถพูดได้อย่างแท้จริงว่ามันนั้นเป็นบุรุษลัทธิเต๋าที่แท้จริงแต่ระดับขอบเขตของมันนั้นได้ไปถึงขอบเขตระดับบุรุษลัทธิเต๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นขอบเขตอายุขัยของพวกมันจึงใกล้เคียงกับบุรุษที่แท้จริงภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ของพวกเรามันมีสัตว์ร้ายแห่งโลกที่เก่าแก่แต่ได้ตกตายเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นในประวัติศาสตร์ดังนั้นการจะถือกำเนิดศิลาเขตแดนนั้นจึงมีอยู่น้อยมากไม่เช่นนั้นข้อมูลของศิลาเขตแดนก็คงจะถูกเปิดเผยไปนานแล้วบุรุษที่แท้จริงชวนดินกล่าวพึมพำในสายตาของผู้ตนที่ไม่รู้ว่าจะใช้งานมันได้อย่างไรมันนั้นก็เป็นเพียงแค่หินธรรมดาอย่างมากที่สุดพวกมันก็คงจะถือว่าเป็นหินที่มีพลังสุดยอดแต่ในสายตาของผู้ที่เข้าใจมันอย่างชัดเจนมูลค่าของศิลาเขตแดนนี้จึงเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดแต่นิกายคริสตัลบรรพกาลนั้นรู้ถึงคุณค่าของหินเขตแดนมานานแล้วมันก่อนที่อาณาจักรทวยเทพและสวรรค์จะทำลายลงเสียอีกซึ่งในเวลานั้นนิกายคริสตัลบรรพกาลได้ทำการซื้อหินเขตแดนหลายร้อยก้อนในราคามหาศาลผ่านช่องทางพิเศษซึ่งพวกเขาจะใช้หินเขตแดนตอนนี้เพื่อเพิ่มเทคนิคลับของพวกเขาและมันจะสามารถเพิ่มพรสวรรค์บางอย่างให้กับสาวกของพวกเขาได้อีกด้วยตามความเข้าใจของพวกเขา ศิลาเขตแดนนั้นสามารถเพิ่มขอบเขตของพรสวรรค์ของสาวกของพวกเขาที่อยู่ในขอบเขตระดับแม่สวรรค์ได้ในทันทีสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรกันภายในอาณาจักรแห่งนี้มีผู้ตนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีพรสวรรค์ระดับพระเจ้าขั้นสูงและมีสมบัติจำนวนมากที่สามารถยกระดับพรสวรรค์ของพวกเขาให้ไปสู่ระดับพระเจ้าขั้นสูงได้ในความเป็นจริงพรสวรรค์ส่วนใหญ่ของอัจฉริยะหลายคนนั้นต่างก็อยู่ในระดับพระเจ้าเท่านั้นซึ่งมันมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่ในระดับพระเจ้าขั้นสูงและสำหรับอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์พิเศษบางอย่างถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะยกระดับพรสวรรค์พิเศษนั้นให้ไปอยู่ในระดับพระเจ้าขั้นสูงพวกเขาก็มักที่ใช้ความพยายามอย่างมากแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ยกตัวอย่างเช่นการครอบครองพรสวรรค์ด้านความเข้าใจการมีพรสวรรค์ด้านความเข้าใจระดับพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่พรสวรรค์ในการเข้าใจระดับพระเจ้าขั้นสุดนั้นหายากมากเกินไปและมันก็ไม่มีสมบัติล้ำค่าใดที่สามารถเพื่อระดับของพรสวรรค์ด้านความเข้าใจให้ไปถึงระดับพระเจ้าขั้นสุดได้แต่ศิลาเขตแดนนั้นแตกต่างกันออกไปมันนั้นสามารถยกระดับพรสวรรค์ใดๆก็ได้แต่มันจะสามารถยกระดับให้กลายเป็นระดับพระเจ้าขั้นสุดได้เท่านั้นมันไม่สามารถยกระดับกลายเป็นพรสวรรค์ต้นกำเนิดระดับเต๋าได้แต่ถึงอย่างนั้นศิลาเขตแดนก็มีคุณค่ามหาศาลเช่นกันสำหรับกองรังใดกองรังหนึ่งตราบใดที่พวกเขามีหินเขตแดนเพียงพอมันก็ยังพอแล้วที่จะบ่มเพาะพรสวรรค์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ได้เป็นจำนวนมากในอดีตนั้นพวกเขาได้ใช้จ่ายด้วยเงินมหาศาลเพื่อทำการซื้อศิลาเขตแดนใดๆก็แต่ในตอนนี้พวกเขากลับได้ศิลาเขตแดนทั้งหมดที่อยู่ในตัวสัตว์ร้ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยมันจะมีศิลาเขตแดนกี่ก้อนกันมันยากที่จะจินตนาการนิกายคริสตัลบรรพกาลของพวกเรากำลังจะเติบโตอย่างรุ่งเรืองภายในอนาคตบุรุษที่แท้จริงชวนรินและบุรุษที่แท้จริงฮานันมองหน้ากันได้ยิ้มออกมาซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้แจ้งให้กับบุรุษลัทธิเต่าที่ได้ถูกปลุกจิตสำนึกจากการหลับไหลและบุรุษลัทธิเต่าก็ได้สั่งห้ามไม่ให้ข่าวของหินเขตแดนรั่วไหลออกไปและยังได้บอกกับวิหารแห่งความมืดว่าจะให้ข่าวของสัตว์ร้ายรั่วไหลนอกจากนี้พวกเขายังไม่ได้อนุญาตให้บอกความลับของศิลาเขตแดนให้กับวิหารแห่งความมืดและในตอนนี้นิกายคริสตัลบรรพกาลก็ตกลงที่จะจัดการกับวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าไม่เช่นนั้นมันคงจะเป็นปัญหาถ้าวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าค้นพบสำนักงานใหญ่ของวิหารแห่งความมืดในตอนนี้เย่เทียนไม่รู้ว่านิกายคริสตัลบรรพกาลนั้นที่ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังสวรรค์ขั้นที่ห้ากำลังที่จะจัดการกับวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าในเวลานี้เขาอยู่ในสำนักงานใหญ่ของวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าและกำลังหารือกับบุรุษที่แท้จริงของวิหารสวรรค์แห่งความว่างเปล่าว่าจะทำการพัฒนาประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าอย่างไรกันเอาละครับจบไปแล้วครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะครับผมเอาละครับได้ภาพกันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับของครับ